สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีประธานติดน้ำอาจารย์อยู่แล้วเนาะ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับผม พบกับช่อง The วินเนอร์ เด้อพี่น้องนะครับ วันนี้วินเนอร์ก็จะมาเลี้ยงไก่นะครับ ได้กลับบ้านสักทีนะครับผม หาหม่องว่างกันนะคือบ่มีเนาะกุ๊ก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 มาเร็วมาเร็วไก่กับบ่เข้ามาข้างในได้เลยนี่ใช่เนี่ยหมาก็ได้กุ๊ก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 ไก่อยู่ด้านนอกนะครับ เยอะเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ามาข้างในเลยนะไล่ไก่เข้ามาข้างในกุ๊ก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 มาเร็วกุ๊ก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 เข้ามาข้างในเร็วๆนี่นะครับบ้านวินเนอร์นะครับเดี๋ยวไปไล่ไก่เข้ามาข้างในก่อนได้จับเข้ามาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับนี่ลูกไก่นี่ต้องไล่เราต้องไล่มันต้องไล่หมานี้ก่อนไก่ไม่กล้าเข้ามานะครับมาเร็วนี่ตีห้าย้อนนะลูกไก่เจี๊ยบเจี๊ยบอันนี้พ่อไก่นะครับเมื่อยไก่มันบ่ค่อยเข้ามาข้างในมันย่านหมามันกลัวหมานะครับเทวดาอันนี้ฟักคุณพ่อฟักเองนะครับเพราะว่าแม่แม่มันฟักไม่ไม่เสร็จนะครับผมนี่ตุ๊กตุ๊กตุ๊กไอ้โต้งอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไก่น้องน้องไก่อีกตัวนะครับมันไม่สบายนะครับหนึ่งว่าสบายน้องไก่ไม่สบายอ้าว บรรยากาศหลังบ้านนะครับ มี มัลเบอรี่ด้วย นี่ไงลูกหนึ่ง เห็นหรือเปล่า นี่มัลเบอรี่หรือว่า มักหม่อนบ้านเฮา กินได้เลยนะ กินสดๆได้เลย อืม นี่ก็ให้อาหารลูกไก่นะครับ กำลังโตกำลังรอดนะครับผม เจี๊ยบน่ารัก ฝั่งนี้ไอ้โต้ง ตัวนี้มันชอบตื่นนะครับ เราจะมาชิมมอนเบอรี่ต่อนะครับ นี่เจอแล้วหนึ่ง นี่พ่อเป็นพ่อปลูกเองนะครับนี่ อืม อืมอันนี้เปรี้ยว เยอะมาก โอ้ พอเดี๋ยวมาเบิ่งเทือหลายแท้ เยอะจริงๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆ กินเลยไม่ต้องล้าง เพราะว่าเราออร์แกนิกอยู่แล้ว อืม อืม หวานอยู่นะ เดี๋ยว ไปล้างก่อนลูกนี้มันสกปรก ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับ วินเนอร์อยู่คนเดียว พ่อกับแม่ไปกรุงเทพ ก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียว หลังจากวินเนอร์ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นบ่เนาะ มัลเบอรี่นะครับของเฮาก็สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมากินยั่วน้องไก่ อืม หวาน ตัวนี้หวานนะครับ ดู มือจนแบบเลอะเลยครับ กุ๊ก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 มาเร็วมาเร็ว เรียกไก่นะครับ บ้านผมเรียกไก่กุ๊ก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  ไก่มีเยอะอยู่นะ ประมาณสี่สิบห้าสิบตัว พื้นที่ ตรงนี้เป็นรั้วนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับผม ย่างมาอีกก็จะเป็นเป็นที่ของ คุณน้านะครับผมคุณน้าของวินเนอร์นี่แหละ นะครับ พอเดินไป นี่ อีกที่ที่บ้านเนอร์หลังบ้านของวินเนอร์นะครับ แล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับ เดินไป อีก ห้าสิบเมตรหรือเปล่าก็จะเป็นบ้านแม่ปอ ใกล้ๆเป็นบ้านแม่ปอนะครับ เห็นบ่บุนี่ นู่น ไกลๆ ไม่ไกลเลยอยู่ใกล้ๆกัน ตอนนี้เป็นสวนหลังบ้านของกันคุณน้า คุณน้านะน้าเป็นน้องสาวของแม่นะครับ อยู่ติดกัน บรรยากาศยามเย็นนะครับ นู่นอาทิตย์ตกแล้วนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยววินเนอร์จะเข้ามาแล้ว พื้นที่ข้างหลังเป็นที่ของคุณน้านะครับเขามาปุ๊บเป็นของข้าวมาแล้วนะครับ แล้วก็มีฮายอน ฮายอน มาทักทาย เอฟ ซี หน่อย อันนี้น้องหมาชื่อฮายอนประมาณสามเดือนได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะดื้อมากคุณอะ ดื้อเลยดู อ่า หมาชอบความรุนแรงหมาตัวเนี้ย ชอบหยอกพอแล้ว นะครับ นั่งก่อนนั่ง เห็นไหมสั่งนั่งให้ด้วย <laughs> ฮายอนทักทาย เอฟ ซี กันเร็ว มาบอกลา เอฟ ซี ก่อนนี่จะปิดจะปิดคลิปแล้วนี่ นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะลาไปกับน้องฮายอนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไม่ได้ถ่ายคลิปที่บ้านนานมากนะครับผมหวังว่าจะคิดถึงกันเด้อนะครับน้อง มื้ออื่นนะครับมีแสดง ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอวาปีปทุมเนาะสามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ ซื้อตั๋วใน ซื้อตั๋วนาริตะทุกรอบนะครับ จะอยู่ในรอบที่ ที่สี่สิบหกนะครับผม เข้าไปซื้อตั๋วได้นะครับคุ้มจริงๆนะครับได้ดูหลายรอบ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ